ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของกั้ง กรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทอฝันกับมาวิน รับบทมาวิน วัฒนศิริ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รุ่นพี่ซีเคร็ตเลิฟตอน ปั๊ปปี้ฮันนี่ รับบทพีรทัศน์ ไชยเวช หรือพอด ยูพินซีรีส์ตอน ทีซีส รับบทธีรดล ศิลสุวรรณ หรือทีซีส ยูพินซีรีส์ตอน ทีเร็กซ์ รับบทธีรดล ศิลสุวรรณ หรือทีซีส เราเกิดในรัชกาลที่เก้า เดอะซีรีส์ ตอน ชีวิตเพื่อให้ รับบทชาวเขา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ รุ่นพี่ซีเคร็ตเลิฟตอน ปั๊ปปี้ฮันนี่ สอง สแกนหัวใจนายหมอหมา รับบทพีรทัศน์ ไชยเวช หรือพอด ชิงรักริษยา รับบทอัษฎา อารยนนท์ หรืออัด เธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ด รับบทปก เลิฟบุ๊คเลิฟซีรีส์ตอน พ่อคุณตัวดี รับบทภูชิต สพลดนัย หรือภู พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรือนเบญจพิตร รับบทฤทธิ์ ทานตะวัน จันวาด รับบททานตะวัน บริรักษ์ทินกร หรือแทน กาหลมหรทึก รับบทนายอ่ำ แจ้งรุ่ง ขุนปราบดาบข้ามภพ รับบทขุนปราบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไลลาธิดายักษ์ รับบทขุนปราบ รับเชิญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดอะสกายเรดสตาร์ ภาพยนตร์ เนตรมหรรณพ รับบทเจฟฟี่ และจินเจต เสือชะนีเก้ง สองพันยี่สิบ ตอน ปลดกระดุม และตอน กระดุมเม็ดสุดท้าย รับบทโอ๊ต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก้วลืมคอน รับบทเมืองแมน และมานพหรือหนุ่ม เสือชะนีเก้ง สองพันยี่สิบเอ็ด ตอน กระดุมเม็ดใหม่ ตอน คอลเลกชันใหม่ คอลเลกชันเก่า ตอนขอโทษครับพี่ ตอนแฟร์เกม ตอนตั้มเป็ดโปรดักชั่น ตอนโอกาส และตอนวันทอง สองพันยี่สิบเอ็ด รับบทโอ๊ต เสือชะนีเก้ง สองพันยี่สิบเอ็ด ตอน กระชับพื้นที่หัวใจ ตอนคู่จิ้นคู่ขิง ตอนเก้งทิพย์ ตอนจุดเปลี่ยน ตอนน้องปิ่มมาแว้ว และตอนอีทเกม รับบทโอ๊ต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นลายโซ่ รับบทภูวดลหรือภู